หลายคนอาจจะมองว่าการดูหนังหรือซีรีส์คือการเสียเวลาที่ไร้สาระ แต่รู้ไหมว่าถ้าเราดูอย่างมีสติ และใช้วิธีคิดที่ถูกต้อง มันสามารถเป็นปัญญาได้ พระพุทธเจ้าสอนหลักโยนิโสมนสิการ หรือการพิจารณาไตร่ตรองอย่างแยบคาย ลองดูหนังหรือซีรีส์แล้วคิดตามว่าทำไมตัวละครถึงตัดสินใจแบบนั้น การกระทำของตัวละครส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของเขาและคนรอบข้าง มองหามุมมองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในเรื่องราวเหล่านั้น การวิเคราะห์แบบนี้จะช่วยให้เราได้เรียนรู้จากบทเรียนในหนัง และนำมาปรับใช้กับชีวิตจริงของเราได้ เช่น ถ้าตัวละครตัดสินใจผิดพลาด และต้องเจอผลกรรมที่ตามมา เราก็จะได้เรียนรู้ที่จะไม่ทำแบบนั้น หรือถ้าตัวละครสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ เราก็จะได้เรียนรู้จากวิธีการของเขา เป็นการเพิ่มพูนปัญญา โดยที่เราไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับความยากลำบากเหล่านั้นด้วยตัวเอง